สบายดีจ้าพี่น้องมุสุขุสุคนเด้อจ้า <coughs> มื้อนี้กา แม่น้อยกะสิเฮ็ดอ่าป่นปลาทูป่นกะปูเด้อจ้าพี่น้อง กับลวกผักกินอันนี้ก็ผักกินกับกะกินสองคนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกะไปหลิ้นนำลุงเป็ดพี่น้องเด้ กะ ข้าวกะกำลังนึ่งเนาะจ้าพี่น้องไปเบิ่ง น้องนัทาก็นึ่งข้าวแล้วพี่น้องแป๊บเดียวหนึ่งอันหนึ่งใส่พื้น แล้วก็สุกเลยขึ้นอ้ายเลยพี่น้อง อู้ตายฮ้อน ขึ้นอ้ายแล้วเด้อจ้า ถ้าข้าวสุกแล้วก็สิปิ้งกะปูแล้วก็สิป่นกะปูเด้อจ้า ผักกินกับแม่น้อยนี่ก็หลายอย่างเลยพี่น้องเด้อมีผักกะเดาแล้วก็ผักชีแล้วก็ จักผักหยังแหละแล้วก็ อ่า กระเทียมพี่น้อง กระเทียมแบบกระเทียมจักกระเทียมหัวน้อยอิหยังนี่แหละแม่น้อยเว้าค่ะพี่น้องเอ้ย
ของไผผ่านมา
ป้าพี่น้องข้าวร้อนๆน้องนัทก็นึ่งแล้ว สวยก่อนพี่น้อง ผักที่เราสิลวกก็มีผักกาดขาวกับผักกะหล่ำนะจ๊ะพี่น้อง กะหล่ำผักกาดขาว กะปูนี่ก็มีแต่แม่ไข่นะจ๊ะพี่น้องแม่ให้เบิ่ง
ใส่ เกลืออยู่ในหม้อ
ไข่แม่ ตัวแม่แซ่บๆมันๆพี่น้อง
มาลูกมา
แม่น้อยก็สิลวกผักก่อนพี่น้องเพราะว่าไฟมันแรงก็เลย
ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
แบบเลือกผักก่อนเนาะ เกลือหน่อยหนึ่งนะจ้าเพื่อแบบให้มันเปื่อยไวเนาะแม่น้อยก็ให้มันมีความนัวนำหั้นนะพี่น้อง
ลวกผักก่อนแล้วจัง
น้ำเดือดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
น้ำผุดคักอะไรเนาะไฟลุกบาบๆเนาะ
เอาผักลงบัดนี้เอาผักอ่ากะหล่ำลงก่อนเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เอาลงพร้อมกันหั้นแหละ สุกพร้อมกันเนาะแม่น้อยเนาะ นี่กาซีจีอ่า
หอมกระเทียมขิง
หอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขิงใส่น้ำเด้อจ้าให้มันหอมพี่น้องใส่ขิงหลายๆหอมๆแซ่บๆน้ำก็พดเลยเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ก็สิสุกเลยเนาะพี่แม่น้อยเนาะ
พอแล้วบัดนี้เราก็
สิปิ้งกะปูแล้วบัดนี้เนาะ
ปิ้ง แม่นแม่น
ปิ้งกะปูแล้วก็ปิ้งอ่ากระเทียมหัวหอมแล้วก็ขิงใส่เลย
ย่างอีปูก่อน
เริ่มย่างอีปูเลยเด้อจ้าบัดนี้
ปูก็มันเริ่มนอกหมดแล้วนะจ๊ะจ้ะน้อง
แม่น
นอกหมดอีปูบัดนี้ละนี่ละ พี่น้องเอ้ยมันนอกหมดแล้วอีปูนะจ๊ะ
<laughs> อันนี้ก็บัดนี้ก็สิอันนั้นเด้อพี่น้องจ้าอันนี้ก็
เริ่มตำเนาะ
อันนี้ก็ปิ้งเลยเด้อจ้าพี่น้องมันก็สิใหม่ๆหน่อยหนึ่งไฟมันแห้งโพดพี่น้อง
ให้เอามาให้อันนี้ฮะโอ้โห
สะอ้นเอาสะอ้นน้อยเอาข้าวโขบมาให้เพื่อเห็นน้องนัดมักขอบคุณสาวอ้นน้อยหลายๆเด้อจ้า
อ้นน้อย เห็นน้องนัดมากแล้วสิ
มีมีหยังแหน่
มีขิง
มีกระเทียมขิงแล้วก็ หัวหอมเนาะ
แม่น
มานี่ก็สิตำแล้วก็ป่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ใส่ผงนัวเกลือก่อนนะ อันแรกก็ใส่เกลือน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง ให้ชอบ ผงนัวด้วยจ้ะ แล้วพี่น้องจ๋า อ่า
แม่น้อยก็เริ่มตำเลยเด้อจ้า
อืมน้องนัดเบิ่งแน่ลูก อย่าพากินน้องนัดหิวข้าวเลยพี่น้องหกเจ็ดโมงแล้วนี่ค่ะ
พอหวานเพิ่นก็ไป
กับ ไปกิน ปิ้งเป็ดเพื่อน
ไปกินปิ้ง
ลุงเป็ด <laughs> ปิ้งเป็ดเพื่อนลุงเป็ดครับพ่อเบาหน้า
แม่น กับพ่อเบาหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
แม่เบาหน้าพ่อ
ป้าพี่น้อง มันแฮงเลย
มันจะแจดเนาะน้องนัดเนาะ
แม่น
ตำ
ของเขาเนี่ย
น้องนัดอยากแห้งกันหน่อย
อือของน้องนัดเอาไว้เดี๋ยวพี่น้องจองนะ
เอาไว้นะจองไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
คือปูนาเนี่ย
ป้าพี่น้องเอ้ยโคตรมันโคตรแซ่บโคตรโคตรเลยพี่น้องเอ้ย
เหลืออีก ตัวหนึ่งเด้อ แฮงเวอร์ไร
แบบ
<laughs> น้องนัดก็ได้
มันแซ่บพี่น้อง ตำเลยเลยจ้า
ตำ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 ปูนา แซ่บๆพี่น้อง
ใส่ปลาแดกเลยจ้าใส่น้อยหนึ่งพี่น้อง
มันจะเค็มเนาะ
แม่น
แล้ววันนี้
แล้วเนาะแม่น้อยบัดนี้นะ
ลวกแล้วเบิ่งมา หอมแดงไปซอยหอมมาใส่ก่อนจ้ะพี่น้องอันนี้ก็เอาหอมบัวหอมป้อมลงเลยจ้าเรียบร้อยแล้วเสร็จบัดนี้ ป้าแซ่บขนาด หอมหอมหอม
แล้วเด้อจ้าอันนี้ก็เป็นป่นกะปูแม่น้อย แล้วก็อันนี้ก็อ่องมันพี่น้องอันนี้ก็ ลวกผักกาดขาวกับผักกะหล่ำเต็มเลยแล้วก็ผักกินกับแม่น้อย
มันเข้าโคกเจ้านี่ หากินกับผักกระเดามี
ไข่น้องนัด
หัวกระเทียมนะจ๊ะพี่น้องเด้อนี่ ไข่น้องนัดน้ำไป
มาเด้อจ้ามากินนำกันพี่น้องซ้ำนี่ก็รู้ๆแล้วจ้า <laughs> ป้าพี่น้องกระปูรอดได้แนวใดเบิ่งอันนั้น
อันนี้เอาใส่ถ้วย เถิดว่ะ มันลี่
มันลี่อยู่ในอันอัน
มันลี่ไม่น้อยบ่น้อง
ลี่แม่นมันลี่เจ้า
มันลี่มา
ลี่อยู่อันนะผ้าขาวพอดีสงสัยที่ออกเลขกระปูเลยนี่ <laughs> แล้วก็เห็นน้ำเย็นนะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลขลาวออก
เลิกลาวออกได้มั้ยเนาะ เห็นบ้า
บรรยากาศหนาว
เอาเรื่องเลขเรื่องเบอร์เลย
หนาว
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแรงนำกันเด้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนะ
อ
สบายดีเด้อจ้า
ร้านกับเพิ่นก็ยังอันนี้ ยังบ่ทันเมื่อนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
ตักเครื่องยังบ่แล้ว
สักเครื่อง <laughs> มาจากเครื่อง ป่นกระปูได้เตย
ป้า
ปูแดงเนาะ
เหมือนกระปู
กระปูหน้านี่แล้ว
ปูนาบอก
แม่นแซ่บแซ่บ ผักลวกแล้วครับผักหลายอย่างงั้นเข้ามาลูก
กินไงก่อนนะ
น้องนัดกินออมมันก่อนพี่น้อง อืมแซ่บนะ
ออกมันแซ่บมัน
ผักลวกนี่เจ้า เมื่อค่ำบ่หนาวบ่เตอ จ้า
บ่ มันบ่ไปหนาวไปธรรมดา
มันอยู่เฮือนยายเลยพี่น้องเด้อ ตอนนั้นเนาะอยู่น้ำ อันนั้นเท่านิดเนาะ
แบบ
อืม โอ้กระเทียมพี่น้อง อืม
ปูอยู่นี่มันมันนะ
แซ่บเนาะ
มันมัน
ผักชีนี่อุ้ย
มันก็อยู่เลยพูดกูสิได้
ซื้อถูกๆได้มันไปซื้อเขาพี่น้องเลย ห้าพันกี่
อ่า
สามไม้กว่า
เขาขายอยู่ตลาดป่าขายไปนั่น
เป็นไม้เป็นไม้เนาะ
เป็นของเป็นของขาย
แพงบะ
หกสิบพันเนาะ
นี่แหละ พันห้าพันตลาดป่าบ้านนา
อืม ซื้อมาฝากเพื่อมือหมาเนาะ
นั่นชื่อให้ เอาออกไปก่อน
แม่พักคุยครับ ร้านซ้ายกัน มันคงจะมายามท่านหนึ่ง น้องนัดเนาะ ก้มหน้าก้มตาว่าว่า หิวข้าวแห้งมาลูก นั่นหิวข้าวแห้งพี่น้อง
ยังชัวละวนกับ แซ่บกับอันนี้
ยัง ยังสนละมนกับอองกับปูอยู่คนน่ะ มันไข่ดาวเอาแบ่งเจอกินน้ำเลย
เอาเลย
มาเจอผักลวก เป็นผักหลายๆที่ ผักลวกสุกเลย
ใครแต่มันเศร้าหนาวนะมึง
ผักกะหล่ำค่ะ
บ่หนาวมันเลย เพราะคันหนาวเลยมาแต่เว้น
พอวัน บอก เอฟ ซี หน่อยเราพอวันไปแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นไปกิน ปิ้งเป็ดอยู่เรือนลุงเป็ดกับ พ่อไอ้น้ากับ
พอบอกนะ
อันแม่ไอ้น้าเด้อจ้าพี่น้อง อยู่เรือนลุงเป็ดพู้นแหละเนาะ
นั่น เดี๋ยวพอเห็นพอวัน ค่ำเพิ่มมามันก็ค่ำแห้งเนาะ อ๋อได้หกโมงปลายเนาะเตยเนาะ
แม่นหกโมง
หกโมงบ่
หกโมงปลายจะเจ็ดโมง เป็นอะไรเจอ กับผู้บ่าวพี่น้อง ยังโสดเด้อ
ลุกเลย
เอฟ ซี ผู้ใดสนใจหลานอืม คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเตอร์ซื้อไอเตอร์คือมันกับ ยังเก่งอยู่อายเลยยังอายกล้องอยู่ ก็หยอกจากพี่น้องนะ อันนั้นอันนั้นเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าเจ้าขายหลานบ่เจ้าโฆษณา หาเนื้อคู่ให้นะ
หยอกม่วนหยอกหัวพี่น้อง อองไหนดีแม่น้อย
เอาเอารสลง
ลองเอาง่ายๆเลย
แซ่บอยู่นะ กินผักอะไรเถอะ ผักซีแห้งแซ่บ
ผักกาดขาวกินผักกะหล่ำแซ่บ
หวานผักกะหล่ำเนาะ กะหล่ำลวกพี่น้อง เพิ่งเลยบริอันนั้นลวกผักกะหล่ำกิน อืม ชอบกันด้วย
จักโตจะซื้อมา
อืม
จักโตจะซื้อมา ห้าพันบ่
สาม ห้าพันกีบ เศร้าบาทซื้อมาพี่น้องเลย ไปปูมา เศร้าบาท
ปูนา
ทำให้กินเศร้าบาทเลย
ตายแล้ว
แล้วแรงย้อน กระเดาอีกเอ้ย
มันมันมันแซ่บแล้ว
แซ่บเลย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเลยจ้า พูดชื่ออะไรครับ
ใช่
พอวันมาเนี่ยก็ลุยต่อแล้วคน
ว่ามา
หนักก็แล้วครับ หนักขึ้น
เบิร์ดไลออนเลย
อืม น้องนัดเราลุยจะเอากับปูนี่ลูกมันดึง คนจิ้มอ่องกับปูอยู่
แซ่บแซ่บ ออกกระปู อยากลองกิน ปูอันเคิ่นปูอย่างก็แม่
ปูแดงเหรอ
ปูแดงว่ะ ปูไข่
นั่นแซ่บแล้วเนาะ
มันแซ่บแต่มันหายาก
ปูใหญ่ใช่ไหม
อ๋อกระปูทะเลฮะ
ปูทะเลอะ
บ่มีเนาะอยู่อยู่บ้านเรา
ยังไม่เคยกิน
มีอยู่เนาะแต่
เขาเคยกินอยู่มาแม่
ส่วนหลายมีแต่กุ้งกับปลาหมึก กุ้งกับหมึกหลาย
มัน ลืมมะเขือ ลืมมะเขือลืมมะเขือไปรถ
เออใครไปกินห้าง
ผักมันหลายบด
อาหารหมูกระทะหลายอยู่ หมูกระทะนี่หมูมี
บ่มีหรอกปูใหญ่
บ่มี
อืมหมูมีมีแต่
ไทยญี่ปุ่นเนี่ย
มัน อยู่ลาวเนาะบ่มี
มีแต่กุ้งกับหมึก
ไทยญี่ปุ่นมี ของไทยอย่างนี้
อยู่ลาวบ่มี
เราไม่อยู่เรา หายาก
หรือว่าเป็นย้อนบ่มีทะเลแม่นบ่
แนวมันเลยมันทะเล
ก็บ่ได้เอาขามา
มันจะเวียดนามมันทะเล ไทยเนาะ
นั่น
มาเลเซีย ญี่ปุ่น
แต่มันก็แพงเหมือนกัน
มีได้มาสมมติเนาะ
อาจารย์สอนว่าลาวนี้ มันบ่ได้แบบบ่มีทางอันเชื่อมไปเลยแบบมันมีแต่ตันเบิดหั้นนะ
ทางไหนลูก เรียนวิชาอย่างไรนะคุณสอนนะ ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์
แม่น
ใช่หลายพี่น้องจ้ะ ลาพี่น้องจ้ะลูก แค่นี้ออกไปหน่อย
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อหวานแม่น้อยในเด้อจ้า
ลาไปก่อนนะจ้าขอบคุณถูกไลค์ถูกคอมเมนต์นะจ้า บ๊ายบายขอบคุณหลายๆพี่น้อง
น้องนัดลืมบอกน้องนัดหากเฮ็ดเวียกแล้ว ก็เลยยังบ่ได้เปลี่ยนเสื้อนักเรียนเด้อจ้า